สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับพาสาวน้อยสาวสาวน้อยไหม สาวน้อยนะครับ เอ่อสาวน้อยรุ่นใหญ่อ่าสาวน้อยรุ่นใหญ่นะครับมามาฝึกขับรถก่อนหน้านี้ไปเรียนมาแล้วสามครู เอ่อสามครูสอนปุ๊บก็ยังไม่เข้าใจ เอ่อคุณครูเก่งมากเลยนะก่อนหน้านี้นะครับแต่นักเรียนเนี่ยบอกว่า อืมเคมีไม่ตรงกัน สอนเขาสอนดีแต่ว่าหนูไม่เข้าใจเองทีนี้พอหนูมาเจอคลิปครูตั้มแล้วมันเข้าใจก็เลยมาเรียนถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
อ่าทีนี้ก็เลยมาเรียนจากที่ขับไม่ค่อยคล่องตอนนี้เริ่มได้แล้วทีนี้เรามาดูกันครับว่ามือใหม่ป้ายแดงป้ายแดงได้รถมาเมื่อไหร่
วันเสาร์ที่แล้วค่ะ
วันเสาร์ที่แล้วแต่ไม่รู้ว่าคลิปลงวันไหนไม่รู้แต่ว่าตอนวันหน้าวันเนี้ยก่อนก่อนหน้านี้วันเสาร์ที่แล้ว นักเรียนได้รถมาก็ยังขับไม่คล่องไม่กล้า ฟังก์ชันก็ไม่กล้าใช้คันเร่งก็ไม่กล้าเติมเนี่ยมันร้องเตือนเห็นไหม
ค่ะ
เดี๋ยวสักพักมันจะตัดไม่ต้องเบรกไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวมันจะตัดเป็นเบรกมือไฟฟ้า
ค่ะ
อืมทีนี้มันจะยวบนิดนึง
อืม
เนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อไม่ออกเลย
ฟึบ อ่า
ดูไม่ออกเลยพี่
เออดูไม่ออกเลยนะ
ใช่
อ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการฝึกนะครับเราจะวนกันสักรอบหนึ่งแล้วก็มาดูยูเทิร์น ว่าก่อนหน้านี้ยูเทิร์นไม่ได้เลยไม่กล้าเติมคันเร่งไม่กล้าคืนพวงมาลัยไม่กล้าหมุนพวงมาลัยช้ากระดึบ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 เป็นเต่า เป็นเต่าหรือเปล่า ทีนี้จะคล่องไหมมาดูกันครับผมไปดูนะครับ สวัสดีครับผม มาครับพบมาขึ้นเนินเติมคันเร่งตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่นน่าเป็นทางมาครับผมครับกับมือใหม่ นะครับด้านหน้าฝั่งซ้าย ไหลมาเลยครับเขาเปิดไฟเลี้ยวขวาแสดงว่าเขาจะรอเลี้ยวขวา เราไหลมาเลยครับ ผมมีสนามให้นักเรียนฝึกซ้อมนะครับ ให้นักเรียนได้รู้เทคนิคในการเลี้ยวการยูเทิร์น ไหลมาชะลอเบาๆชะลอช้าๆ ปล่อยเบรก คันเร่งตามมา อ่าฮะ ค่อยๆเนียนๆจ้ะใช้ปลายเท้าเนียนๆจ้ะไม่ต้องเร่งไม่ต้องกดลึก อืมพอพอได้แล้วคล่องแล้วจะเหยียบเลยนะ ค่อยๆทำค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป อืมรู้ว่าเก่งแล้วรู้ว่าได้คล่องแล้ว นะครับจากที่สาวน้อย ไม่กล้าขับรถนะครับตอนนี้ จับรถคันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมครับเรามาลุ้นกันครับ อืมมาเรียนครั้งแรกเลย บอกว่าอยากเรียนกับครูตั้มดูคลิปมาหลายคลิปแล้วยังไงก็ต้องมาเรียน ชอบมาก นะครับ พอมาเจอตัวจริงครูตั้มพุงพุ้ยเชียว สงสัยนักเรียนท่านอื่นจะเลี้ยงดูดี อืมแต่ว่าหนูก็ขอเลี้ยงด้วยนะฮะอ่ะเปิดไฟเลี้ยวขวาดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมจ๊ะ อ่ะเบรกเบาๆแล้วปล่อย ฝั่งนู้นมีรถมาไหมจ๊ะ
ไม่มี
ฝั่งขวาไม่มาไหมจ๊ะ
ไม่มี
โค้งมาเลยจ้ะ อือค่อยๆอือฮึ อ่าฮะ ค่อยๆคืนมาเนียนๆไม่ต้องเบรก สวยไป ค่อยๆเติมทีจ้าค่อยๆเติมค่ะ ค่อยๆเติมเนียนๆแบบเมื่อกี้ทำไม่ได้เหรอลืมแล้วเหรอ
ลืมแล้ว
ลืมแล้วค่ะตื่นกล้องค่ะครู ครูไม่น่าถ่ายคลิปเลยค่ะหนูตื่นกล้องเลยค่ะ
ใช่ เกรงเลยค่ะ
เกรงเลยค่ะ ตรงมานะครับวิ่งนิ่งๆอ่ะดึงออกขวาหน่อยๆใช่ อืมพอพ้นแล้วก็ดึงเข้าซ้ายมาคันเร่งตามมาเบาๆ ใช่ปลายเท้าแตะเบาๆเพิ่มความเร็วเท้ามารอที่เบรกจ้าพอฝั่งซ้ายมีรถมาเบรกเบาๆก่อน แล้วปล่อย ฝั่งซ้ายมีรถตามมาไหม มีรถตามออกเลี้ยวตามออกมาไหมถ้าไม่มีก็ตามคันด้านหน้าไปเลยจ้า อือฮึ วิ่งตามมาก่อนนะครับ สมมติว่าตรงเนี้ยเนี่ยเราตามมาเนี่ยถ้าเป็นมือเก๋าเนี่ย
อือฮึ
แซงขวาไปได้แล้วนะ
ใช่
แต่เราเป็นมือใหม่เราขับตามไปก่อน
ใช่ค่ะ
อืม ขับตามไปเนียนๆนิ่งๆก่อน
อือฮึ
ตามไปเรื่อยๆ ตามไปเรื่อยๆรักษาระยะห่างไว้นะครับ ความเร็วก็ไม่ได้เยอะนะความเร็วประมาณยี่สิบ ต้นๆแค่นี้ตามไปเรื่อยๆ คู่มัน จะแซงอยากจะแซงไหม ฝั่งฝั่งขวามีรถมาไหม
มองไม่เห็นนะคะ
มองไม่เห็นก็ดึงออกขวานิดๆดึงเอ่อดึงพวงมาลัยออกมาเห็นไหม
อ๋อไม่มี
มีมาก็ไม่ต้องไปเออ เนี่ยถ้าเขาขับช้าแล้วก็ดูว่าเขาเราแซงได้ไหม ถ้าแซงไม่ได้เราก็ ดึงพวงมาลัยออกทางขวาหน่อยนึงไม่ต้องดึงเยอะชะโงกไปดูว่าเห็นถ้ามีรถมาก็ค่อยดึงกลับเข้ามา
มี
ถ้ามีก็ตามไปก่อนไม่ต้องรีบ ตามไปเรื่อยๆ อือฮึ
ไม่เห็น
เติมพลังงานสิจ้าเติมเติมกด กด อ่าฮะ มา วิ่งตรงๆมาดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นหน้ารถแล้วค่อยเบี่ยงเข้ามา อ่าฮะวิ่งตรงมา อือฮึ ไหลมานิ่งๆนะครับตรงนี้มีเนินชะลอก่อนนะ ดูฝั่งขวาก่อนนะว่ามีรถมาไหม หมุนขวารอนิดๆจ้ะ หมุนขวารอนิดๆเท้ารอที่เบรกอยู่นะมีรถมาไหม ไม่มีเขาอยู่ไกลชะลอก่อนนะฝั่งซ้ายมีรถมาชะลอก่อนนะเท้ารอที่เบรกจ้าฝั่งซ้ายมาอ่ะทีนี้ดึงขวามาครับไม่อยู่เลนขวาหมุนมาอยู่เลนขวาแลกคืนครับคืน คันเร่งตามมา สวยครับเยี่ยมตรงมาเลยครับ อือวิ่งตรงๆมา <coughs> ตอนแรกนี่ขับรถไม่ค่อยตรงเลยนะครับ ตอนนี้เนียนๆแล้ว ตรงนี้มีเนินเท้ามารอ ได้ความเร็วที่ต้องการแล้วปล่อยปล่อยเลย อือ อ่าฮะ ตรงมาโค้งตามทางมา อือฮึ เพื่อนๆสังเกตพวงมาลัยนะครับ ไม่ได้ดึงเยอะเลย เพราะว่าเรามีความเร็ว อือฮึ ถ้ามีความเร็วอะเราไม่จำเป็นต้องดึงเยอะเลย จับความรู้สึกได้เลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเนินลูกหนอนที่ชันที่สุดนะครับ ดังนั้นเราจะเบรกช้าๆ แต่ตอนนี้เราไม่ได้วิ่งมาเร็ว ไหลมาก่อน เข้ามาใกล้ๆแล้วค่อยเบรกนะครับ ไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวค่ะ เราจะตรงไปค่ะ ปิดไฟเลี้ยวครับ แล้วเบรกครับ เบรกลึกๆ แล้วปล่อย คันเร่งตามมาเลยครับ เราพ้นลูกหนอนมาแล้ว คันเร่งมาเลยครับ คันเร่งมาเลยครับ คันเร่งมาสิครับ คันเร่งมาสิครับ คันเร่งมาครับ คันเร่งมาครับ นักเรียนกลัว เขาไหลมาเพื่อให้เราไป เขาไม่ได้พุ่งมา เขาแค่ชะลอ อ่ะ ด้านหน้ามีเนินนะจ๊ะ เบรกนะจ๊ะ อืม นักเรียนยังอ่านเกมไม่ได้นะครับ ก็เลยกลัว อืม ดังนั้นมาเรียนกับผมเนี่ย ผมก็จะบอก ให้นักเรียนรู้พอไปออกสนามจริงมันจะได้ มันจะได้อ่านเกมได้จะได้รู้นะครับ อ่าฮะ วิ่งตรงมาเลยจ้า ตามทางมาเลยจ้า อ่า มองไปไกล ไม่ต้องเบรก ไม่ต้องเบรก เบรกเบาๆแค่พอ ไม่ต้องลึก ไม่ต้องเบรกหัวทิ่มขนาดนั้น อ่า เบรกนะจ๊ะ ตรงนี้มีเนินนะจ๊ะ ปล่อย ปล่อย อ่าฮะ วิ่งตรงมาจ้า อ่า ไหลมาเรื่อยๆจ้า ตรงๆมาเรื่อยๆจ้า อือฮึ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป เลี้ยวขวาด้านหน้านะครับผม วิ่งตรงมาก่อนนะจ๊ะ วิ่งตรงมาก่อนนะจ๊ะ อ่า เบรกเบาๆ แล้วปล่อยจ้า ดูด้านหน้าเลย มีรถมาไหม อ่า ถ้าไม่มีโค้งมาเลยจ้า โค้งมาเลยจ้า โค้งมาเลย โค้งมาเลยจ้า ดึงพวงมาลัยมา เราอยู่เลนขวาก็ต้องโค้งเข้าไปเลนขวา อ่าฮะ ค่อยๆคืนมา ทำเร่งตามมาเลยจ้า อ่า ทีนี้นะครับเพื่อนๆครับ อ่า หลังจากเนินที่สองเราจะฝึกให้นักเรียนเพิ่มความเร็วนะครับ ให้วิ่งถึงหกสิบนะครับ อ่า เบรกตรงนี้ก่อน อ่า ไหลตามมาคันเร่งตามมาเบาๆเนียนๆไม่ต้องลึก ใช้ปลายเท้ากด อ่าฮะ แล้วแต่เบรกเบาๆจากหลังเนินลูกระนาดนี้ เราจะเพิ่มความเร็วขึ้นเป็นหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่า วิ่งมา อือฮึ ได้แล้วค้างความเร็วไว้ รักษาความเร็วไว้นะครับ ถึงป้ายสีฟ้าด้านหน้าเราจะยกคันเร่งนะครับ ตอนนี้ยังค้างคันยังค้างคันเร่งอยู่นะครับ ไหลมาเรื่อยๆก่อน อ่าฮะ เท้ายกเท้ามารอที่เบรก อย่าเพิ่งเบรกนะครับ อ่ะ เบรกลงไปเบาๆ แผ่วๆ เราจะยูเทิร์นนะครับ กดเลย กดเบรกลงไป ช้าๆ ให้รถช้าลง ช้าลง อ่าฮะ อ่า ไหลมานิ่งๆนะครับ รอก่อนนะครับ กระจกมองข้างเลยฟุตบาท หมุนมาให้หมดครับ อือฮึ เตรียมตัว คืน คันเร่งตามมา คอมา สวยครับผม ยังมีเกร็งๆอยู่นะ ยังมียังมีแบบ
ยังไม่ชำนาญค่ะ
ยังไม่ชำนาญนะครับ
ใช่
วันนี้วันแรกนะครับ วันนี้วันแรกนะครับ ก็ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าก็ทำได้นะครับ หลังจากที่เราซ้อมเราฝึกกันมานะครับ วิ่งตามมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้ากันนะครับ อือฮึครูตั้มครับ เราจะยูเทิร์น เราจะคืนพวงมาลัยตอนไหนครับ เราจะคืนพวงมาลัยตอน สี่สิบห้า องศาก่อนที่จะถึงทางตรงนะครับ อืม เพื่อนๆดูนะ ตอนที่ผมบอกว่าคืน หน้ารถมันอยู่ทางไหนนะครับ เบรกเบาๆก่อนนะ อืม ปล่อยไหลมาช้าๆมองฝั่งนู้นมีรถมาไหม รอกระจกมองข้างเลยก่อนนะครับ เลยแล้วหมุนมาให้หมดนะครับ เพื่อนๆดูหน้ารถนะครับ เตรียมตัว คืน ปึ๊บคันเร่งตามมา ไปนะครับ มันอันนี้ทางตรง มันจะเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ก่อนที่จะถึงทางตรง ตรงนี้จังหวะนี้เราเริ่มคืนได้เลยนะครับทำไปเรื่อยๆ จับจังหวะเรื่อยๆนะครับ พอมันได้ปุ๊บ เราก็จะชำนาญขึ้น แล้วก็ไม่จำเป็นต้องกะระยะ ไม่จำเป็นต้องมองแล้ว ความรู้สึกมันจะบอกเลยว่าทำได้นะครับ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม วิ่งตรงมานะครับ เพื่อนๆสังเกตดีๆนะ ใครที่ยังยูเทิร์นไม่เป็น ยูเทิร์นไม่แข็งนะครับ ดูนะครับ ดูว่าเขาจับพวงมาลัยตอน เขาจับจังหวะการคืนพวงมาลัยตอนไหนนะครับ อือฮึ อ่าเบรกเบาๆก่อนนะช้าๆ ไม่มีใครมาใช่ไหม ไหลมานะครับ รอนะครับ ไหลมานิ่งๆ อย่าเพิ่งหมุน รอจนกว่าจะกระจกมองข้างจะเลยขอบฟุตบาทนะครับ โค้งมา คอคันเร่งมาเบาๆ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อ่ะ คืนมา คืน คันเร่งมา ปึ๊บ อ่า นะครับ ตอนที่โค้งมา สี่สิบห้า องศาเนี่ย คืนมาก่อนนะครับ คืนมาปุ๊บ คันเร่งตามมาเบาๆ คลอคันเร่งตามมาเบาๆ จังหวะที่เราคืนมันคืนมาแล้วเกือบๆรอบหนึ่งนะ พอรถจะตั้งตรง เราก็ไม่ต้องคืนเยอะเลย อืม นะครับ อ่ะ เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งจะให้ดูเพื่อนๆดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับการฝึกของผมก็ผมมีสนามให้ฝึกนะ มีสนามให้ฝึก มีสนามให้ลองทั้งเลี้ยวทั้งยูเทิร์นข้ามฟากนะครับ มีให้ฝึก นักเรียนเป็นเร็วมากครับ นักเรียนสามารถทำได้คล่องได้เร็วมาก เพราะมีอุปสรรคหลายอย่างให้เราได้ฝึกนะครับ มีด่านให้เราได้ฝึกหลายอย่างนะครับไหลมานิ่งๆครับผมไหลมานิ่งๆรอเลยครับ กระจกมองข้างเลยหรือยังจ๊ะ เลยแล้วหมุนมาครับ อืมอ่ะจังหวะนี้คอคันเร่งมาเบาๆปึ๊บอ่ะคืนคันเร่งมาคืน สวยครับผมนักเรียนเริ่มคล่องแล้วดูออกเลยครับว่าคล่องแล้ว วันนี้วันแรกจริงปะเนี่ย อืมจริงค่ะครู
วันแรกของที่นี่ค่ะ
วันแรกของโอเค วันแรกของที่นี่ แล้วแล้วจับรถอันนี้วันแรกป่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ขับรถวันนี้วันแรกนะ
ค่ะ
เออนะครับ เดี๋ยวไปยูเทิร์นด้านหน้า แล้วก็จอดฝั่งซ้ายนะครับ เราจะสัมภาษณ์นักเรียนนิดนึงนะครับ ตรงมาเลยครับ ตรงมาเลย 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 วิ่งตรงมาเลยนิ่งๆ มาเลย นะครับ เนี่ยถนนแบบนี้ที่ผมมาฝึก พามาฝึกนะครับ มันจะโล่งๆ รถน้อยๆ แต่มีรถอยู่พอให้กดดันนิดๆนะพอให้กดดันนิดๆ แต่ว่าก็ยังมีรถอยู่
อันนี้ไปไหนนะ
ยูเทิร์นครับผม
อ๋ออยู่เหมือนเดิม
เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ชะลอก่อนนะครับ เลยแล้วหมุนให้หมดครับ อือฮึ และคืน อ่า ไป เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้าเลนซ้ายได้ไหม ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหม
ไม่
อ่า เบี่ยงเข้ามาครับ อือฮึ โอเค แล้วไปจอดด้านหน้าตรงร่มไม้ด้านหน้านะครับ อ่า ตรงนี้ครับผม ตรงนี้จอดเลยครับ อ่าฮะ ดึงเข้าซ้ายนิดๆ ไม่ใช่เลย เลย เลยอันนี้ เลยอันนี้ อ่า ดึงเข้าซ้าย อ่าฮะ พอเบรกเบาๆ อ่า ดึงออกขวาหน่อย โอเค พอครับเบรก โอเค มาครับสัมภาษณ์นักเรียนนิดนึงนะครับ หลังจากที่ได้เรียนรับเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ
คุ้มค่าเงินไหม
คุ้มค่าค่ะ
อืออันนี้ยกตัวอย่างซิบทเรียนที่เราได้วันนี้คืออะไรบ้าง ที่คิดว่าเออเจ๋งๆที่แบบเออ
ได้เรียนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานขั้นแรกเลย ไม่ว่าจะเป็นเหยียบเบรก
อืม
เหยียบคันเร่ง กระจกมองซ้ายขวา
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็มาเรียนเรื่องการยูเทิร์น
อือฮึ
ค่ะ
ก็วันนี้พาพามือใหม่มามาขับจริงๆก็วันนี้รถคันนี้ก็เพิ่งจับ
ค่ะ
เพิ่งจับเพิ่งได้รถมานะครับ ก็ ให้ให้เป็นแนวทางนะครับในการฝึก ครูครู ครูที่เราจะสอนเนี่ยก็ต้องมีสนามมีอะไรให้นักเรียนได้ฝึกนะครับ มีเลี้ยวโค้ง มียูเทิร์น มีการหักเลี้ยว มีการแซง มีอะไรต่างๆนานา เพื่อให้นักเรียนได้สามารถได้ฝึกแล้วก็ไปทำจริงบนถนนจริงได้นะครับ ผมมีสนามซ้อมให้ อย่างวันนี้นะครับ ลองให้คะแนนคุณตั้มซิห้าดาวนี้ให้กี่ดาวดี
เต็มเลยค่ะห้าดาว
เต็ม ห้าดาวไก่ย่างห้าดาวเลย
<laughs> ไก่ย่าง
หิวแล้วค่ะ
ใช่
<laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในการ สอนนักเรียนนักเรียนนี่ก็เป็นมือใหม่จริงๆนะครับ ก็ไปเรียนมาหลายครู ไม่ได้บอกว่าครูคนอื่นไม่เก่งนะ ครูคนอื่นเก่งสอนได้ดีด้วยเพียงแต่ว่าเคมีไม่ตรงกัน นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจในคำศัพท์ที่คุณครูสอน แต่ก็พอมาดูคลิปผมแล้วนักเรียนเข้าใจก็เลยเออตัดสินใจมาเรียน พอมาเรียนแล้วก็สมดังหวังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำได้นะครับ จากที่ไม่ได้เลย กลัวมาก ตอนนี้ขับคล่องแล้วนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วย ใครอยากเรียนกับผมติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบเปิดไฟเดอร์กันนะครับไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย